สวัสดีครับ เรียนดนตรีกับครูจิ๊บ อี พี ที่ ยี่สิบสอง เครื่องประกอบจังหวะนั่นเอง วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเกี่ยวกับเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ ใช้คำว่าประเภทดีกว่า ประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือประเภทที่ใช้สำหรับประกอบจังหวะ ประกอบจังหวะคืออะไร อย่างเช่นเราฟังเพลงเนี่ย เราก็ตบมือตามเพลง ปรบมือไป ปึ๊บ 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 ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปรบมือตามจังหวะ ถูกต้องไหมครับ ในเครื่องดนตรีก็เหมือนกันนะครับ เรามีเครื่องดนตรีที่ใช้เอาไว้เป็นตัวควบคุมจังหวะเหมือนกัน วันนี้ครูจะยกตัวอย่างเป็นดนตรีไทยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีดนตรีของทางตะวันตกเลย อ่ะ เครื่องประกอบจังหวะคืออะไร เอาความหมายมันก่อน เครื่องประกอบจังหวะก็คือเครื่องดนตรีที่นำมาบรรเลงนะครับ ทำหน้าที่ควบคุมจังหวะ ประกอบกับเครื่องดนตรีที่บรรเลงดำเนินทำนอง ดำเนินทำนองก็คือเล่นนะครับ เล่นไปเรื่อยๆตามเพลง เครื่องดนตรีประกอบจังหวะก็จะเล่นของเขาไปนะครับ อาจเป็นพวกฉิ่งฉาบกรับโหม่งนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเครื่องประกอบจังหวะที่เรามาเนี่ย เราเอาไปบรรเลงเป็นเพลงก็ได้นะครับ นักเรียนเคยเห็นนี่ไหมครับ เวลาเราดูอ่าในฝั่งสากล เราจะดูกลอง กลองชุดเนี่ย บางทีเราก็เข้าใจว่าเป็นประกอบจังหวะใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยเรามีโซโล่กลองเห็นไหม ในช่วงโซโล่กลองเนี่ย การโซโล่กลองก็คือเป็นถือว่ากลองเนี่ยเป็นตัวดำเนินทำนองไปในตัวนะครับ อ่ะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะไม่เป็นไร เป็นแค่เริ่มต้น เริ่มต้น เรามายกตัวอย่างเครื่องประกอบจังหวะของดนตรีไทยดีกว่านะครับ เครื่องที่หนึ่งคือฉิ่ง สองคือฉาบ อ่ะสามคือตะโพน อันนี้นักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคย กลองแขก แล้วก็กรับนะครับ หรือนักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าชิงฉาบกรับโหม่ง อันนั้นแหละครับ ก็คือเป็นเครื่องประกอบจังหวะทั้งหมดเลยนะครับ ในฝั่งดนตรีไทย อ่ะสำหรับวันนี้ในเรื่องของเครื่องประกอบจังหวะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้เอามาประกอบจังหวะในการบรรเลงเพลงเท่านั้นเองง่ายๆ ความหมายเท่านี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ